โรงเรียนบ้านโคกสะอาดยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ โรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสอง หมู่ที่ แปด ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบหก คนค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูท่านผู้อำนวยการ คุณครูและบุคลากรกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกชกรรุ่งหัวไผ่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมดวงอวยชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
นิยามหน่อยค่ะ
พี แอล ซี พี เอ เข้ม เติมเต็มทุกสถานการณ์
สวัสดีค่ะ ครูบุภานาควงศ์วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
ขอสามคำ
วาจาดี กิริยางาม เน้นมารยาท
สวัสดีค่ะ คุณครูสาครอินทิราชนะคะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ
นิยามหน่อยค่ะ
เรียนดีกีฬาเด่น เก็บทุกสนามค่ะ
Ladies and gentlemen, let me introduce myself. I am Miss Chanya Swesak, Senior Professional Level Teacher of Ban Khok Sa School under Saraburi Primary Educational Service Areas Office two. Our school is going to develop English language. We also design many activities to support active learning and let them to learn international culture. We also support our students dare to speak in any situation, and we hope our students can be the winner for the speech competition.
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูรัตนาโพหนองโคกค่ะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกสะอาด
ครูอนุบาลของเรากันบ้าง
เสริมสร้างสติปัญญาพัฒนาเด็กเล็ก
สวัสดีค่ะ ชื่อครูสิตานันท์ชัยเดช วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ
อีกท่านค่ะ
กินอิ่ม นอนหลับ ขยับเคลื่อนไหว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริชัด ปั้นอยู่ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ
ว่ายังไงคะ
มีใจจิตอาสา สภานักเรียนดีเด่นค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเอี่ยมทิพย์วิชัยวุฒิ วิทยาฐานะครูชำนาญการ
นิยามสั้นๆหน่อยค่ะ
เต็มที่ทุกสถานการณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุวิวรรณเสถียรศิริวิวัฒน์ วิทยาฐานะครูชำนาญการ
ไว้ยังไงคะ
ขยับกระโดดโลดโผนด้วยความรู้
สวัสดีค่ะ ครูสิรินยาอินสอน ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านโคกสะอาด
ครูวิทย์ของเราว่ายังไงคะ
บูรณาการบ้านวิทย์ สาธิตทดลอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณติมานนท์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโคกสะอาดค่ะ
ไว้ยังไงคะ
เราพร้อมทุกแพลตฟอร์มโซเชียล แบบเรียวๆ เราก็มีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพัฒน์นวศรีนาถค่ะ ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กค่ะ
คุณครูว่ายังไงคะ
สื่อนวัตกรรมดีเด่น เน้น Active Learning ค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายเดชาวัฒน์ คำขุนทด ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ
ขอสามคำค่ะ
พัฒนาเด็กอ่อนพร้อมซ่อมเสริมเพิ่มพูนความรู้
สวัสดีครับ ครูคเนศคำพูนครับ ตำแหน่งครูอัตราจ้างครับ
ว่ายังไงคะครูเฟิร์ส
เราพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขอบคุณครับ
คนสุดท้ายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัติการท่าจันทร์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนบ้านโคกสะอาด
นิยามหน่อยค่ะ
โรงเรียนสีขาวเข้าถึงตรวจสอบได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทุกท่าน จะเห็นได้ว่านิยามที่คุณครูแต่ละท่านได้ให้ไว้ คือการทำงาน คือการทุ่มเท คือความเสียสละและความตั้งใจ ที่จะผลิตนวัตกรรม ผลิตกระบวนการเรียนการสอน เพื่อให้ได้สิ่งที่ดี เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อเด็กทุกคน เราหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และร่วมกันแบ่งปันกับเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นจากที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ